ขณะนี้คุณกำลังรับฟัง NerdTalker Podcast
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องนั่งเล่นของ NerdTalker เช่นเคยครับอยู่กับผมเป็นไต่ครับ
แจ็คเลดฟิลด์ครับ
ผมโอยซอบีครับผม
ทำไมพวกคุณเป็นอะไรกันไปแล้วในวันนี้
เฮ้ยเรามาในธีมของผีดิบเหงือกแดงตาใสวิง
แน่นอน
ตาใส่วิงดิบดิบจริง ผีดิบ import เป็นผีที่ว่ายทวนน้ำขึ้นไปวางไข่
<laughs> ก็อย่างชื่อก็อยู่แล้วนะว่า วันนี้เราพูดเรื่องกับซอมบี้ผีดิบกัน
อ่า
เออ
คือพอดีไอ้ produce เนี่ยมันมาเล่นเกม
เออ
แล้ว
เราได้ข่าว
มันคุยใหญ่เลยว่าเอ้ย Bio 3เนี่ยจะมาแล้ว Biohazard 3อ่ะ Resident Evil ภาค3 เนี่ย
Resident Evil ภาค 3 Remake
มันจะ เอามาขายแล้ว
มาทำใหม่
ในเดือนที่ 4 ของปี 2020 เนี่ยนะ
ใช่ใช่
อ่ะ
คือแบบแม่งกรี๊ดมากเลยมันอยากเล่นมากเลยมันก็เลยแบบเฮ้ย เราก็เลยแบบเฮ้ยพูดเรื่องซอมบี้กันไหมวะ
ผนวกกับไอโอ้ยเนี่ยไปเจอโปสเตอร์
ใช่
อีกแล้ว
เรื่องอะไรนะคุณดู
มึงไปเดินแถวไหนเนี่ย
Netflix เรื่องอะไรนะ
ผมเป็นคนชอบเรื่อง Kingdom มากๆ ที่เป็นซอมบี้เกาหลีวิ่งหนีหนาวอ่ะ
อ๋อ
วันนี้คุณก็เลยใช้ชื่อ
โอ้ยซอบี
คือถ้าพูดถึงซอมบี้เนี่ย หนังเกมหรือการ์ตูนอะไรพวกนี้เยอะเหมือนกันนะ
โอ้มีเรื่องว่าเป็นแฟรนไชส์ของตัวเองเลย ซอมบี้
Walking Dead อ่ะเดี๋ยว
ใช่โอ้โหนี่
หัวจัดๆเลย Walking Dead
เด่นเด่นเลยนะอืม
เป็นเรื่องใหญ่ เรื่องใหญ่ Resident Evil ด้วย
ถ้าเป็นหนังก็ Resident Evil
ทั้งหนังทั้งเกมขายหมดการ์ตูนมีหมด
อืม
ซีรีส์หรือหนังก็ World War Z ไหม
อ่าใช่แบทพีท
แบรดพิตต์
I Am Legend
ข้าคือตำนาน
Will Smith
อะไรอีกนะซอมบี้ผีกัดจะกัดตอบ <laughs> อันนั้นเรียกว่าซอมบี้เปล่าวะ
<laughs> หนัง Shaw Brothers
กั้นหายใจกั้นหายใจ
นั่นหงจริงเปล่า <laughs> เฮ้ยอันนี้เดี๋ยวค่อยพูดกันทีหลังแหละเรื่องนี้
เออ
มีเรื่องอะไรอ่ะ ไอซีรีส์ Netflix ก็ตอนนี้มี iZombie เนาะ iZombie
ไอซอมบี้
อืม
ถ้าหนัง
Daybreak
กำลังจะมาก็ Kingdom นั่นแหละซีซั่นสอง
ดังๆใช่ Warm Bodies
Warm Body
แล้วก็เกมนี่ถ้าพูดถึงเรื่อง Bio หรือ Resident Evil เนี่ยนะไม่พูดถึงอีกเกมนึงไม่ได้เรียกว่าเป็นเกมสยองขวัญซอมบี้ตลอดกาลนี่ก็คือเล่นคนเดียวปิดไฟนี่คือขนลุกขนพองผมกล้ารับประกันเลยว่ามันน่ากลัวกว่า Bio แน่นอน
เกมอะไรครับ
เกมอะไร
Plants vs Zombies
โอ้โหน่ากลัวจังเลยผมสงสารเลยอ่ะ
ปุ๊กปึง
สงสาร
ผมชอบใช้ไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวที่ยิงแล้วเป็นน้ำแข็งอะผมแม่งโกงมากเลย
สุดยอดนั่นคือตัวโกง
ผมสงสารตลอดเวลาต้นทานตะวันโดนกินเนี่ย
น่าสงสารนะ
ทำไมอ่ะ
โอ้มันแดดหายไง
เฮ้ยพูดถึงก็อีกเกมหนึ่งที่เราเล่นกัน Left 4 Dead ไง
อันนี้เป็น
โอ้เกมร้านเลยนะ4 คนอ่ะ
ต้องบอกว่าแต่ละเกมหรือแต่ละหนังแต่ละเรื่องเนี่ย
8 คนดิ
โซอี้ตูดงอนมากเลย
ตีความผีดิบไปในแต่ละมุมแต่ละอย่าง
อืม
อืม
อย่างไอ้ Left 4 Dead ที่พูดมาเมื่อกี้นะก็ตีความซอมบี้ไปในซอมบี้กากซอมบี้โดนยิงตายแล้วก็เน้นมันอ่ะเน้นมันเขาว่า
แล้วก็จะมีตัวพิเศษอะจ็อกเกอร์จ็อกกี้อะไรด้วย
จ็อกกี้แทงถึง
ตัวร้องไห้อะไรเงี้ย
ไอ้อย่าง
ชาร์เจอร์
Biohazard อย่างเงี้ยก็ตีความซอมบี้ในมุมที่น่ากลัวคุณสู้ยากมากเอาจริงๆอ่ะผีดิบ
แล้วแม่งมีวิวัฒนาการด้วยไอ้เหี้ย
ใช่
อันนั้นคือสิ่งมีชีวิตชีวะจากกลโบราณ
หรืออย่าง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยใช่เหรอวะ
สิ่งมีชีวิตชีวะ ชีวภาพ
เออ
อย่างไอซอมบี้อย่างเงี้ยก็เป็นซอมบี้ที่มีจิตใต้สำนึก
อะไรอย่างนี้ ใช่ใช่
หรือ Warm
อ๋อวอร์ม
ก็จะ
Body อย่างเงี้ย
บอดี้
Warm Bodies เป็นซอมบี้ที่
กลายเป็นคนในที่สุด
ใช่เซลล์สมองเนี่ยยังไม่ตาย 100%
หรืออย่างซีรีส์ Netflix ที่ลงไปไม่นาน Daybreak
อ่
Daybreak นี่เป็
Daybreak
า
นซอมบี้ที่กัดแล้วไม่ติดเชื้อ
ทำไมอะครับ
เหมือนเป็นแค่แบบว่า แค่จิตใต้สำนึกลดลงเฉยๆแค่เฉื่อยลงอะไรอย่างเงี้
อ๋อ
แต่ก็ไม่ใช่
ย ลองไปดูซีรีส์ Daybreak ใน Netflix
หรือว่าซอมบี้ที่เคยได้ยินกันมาในตำนาน
ผีกัดจะกัดตอบไปเหรอ
เรื่องของนาซี นากัดมึงเนี่ยแหละ
<laughs>
นาซี
ซอมบี้นาซี
เรื่องของไออดอล์ฟฮิตเลอร์ปลุกซอมบี้ขึ้นมาเป็นกองทัพที่เอามาสู้กับกองทัพฝ่ายตรงข้ามเคยได้ยินไหม
อ๋อ
เฮ้ยผม
เฮ้ย
มีไหม
เคยคุ้นๆนะ
จริงเหรอมีด้วยเหรอ
เขาบอกว่าเนี่ยซอมบี้เนี่ยมีที่มาจากตรงนี้เลยค
อ๋อเหรือ
อสมัยของการต่อสู้ของสงครามยุคนั้นอ่ะ
อ่า
เออ
คือเขาเนี่ยไม่สามารถจะสู้กองทัพฝ่ายตรงข้ามได้
คุณจะบอกว่าอดอล์ฟฮิตเลอร์เป็นเจ้าของ
อ่า
Umbrella อย่างเงี้ยเหรอ
จนมุมไม่ใช่
โอ้โหใช่เหรอ
แต่เขาบอกว่าศาสตร์ในสมัยนั้นอ่ะจะไม่ใช่เทคโนโลยีเหมือนที่เรารู้จักซอมบี้ที่เรารู้จักอาจจะเกิดจากเทคโนโลยีใช่ไหม
อ๋อ
จากชีวภาพอ่ะ
สมัยนั้นอ่ะซอมบี้อ่ะคือมนต์ดำ
Necromancer
อะไร
คนปลุกความตายไง
อ๋
วูดู
เออ Necromancer วูดู
อ
ศาสตร์วูดู
มอนวูดูอ๋อ
เขาก็มีข่าวลือหนาหูว่าอดอล์ฟฮิตเลอร์เนี่ยไปเอาหมอผีวูดูมาเนี่ยที่จะปลุก
เออ
อ๋อ
ศพทหารที่ตายไปแล้วอ่ะให้ไปรบแล้วถูกยิงแล้วไม่เป็นไรเพราะมันตายไปแล้ว
อืม
พูดถึงเหมือน
เขาเรียกว่ามันคือซอมบี้
อ๋อเหมือนเรื่อง Evil Dead อะ
คือผม
กองพันซี่โครงอะอ๋อ
แน่นอนอันนี้ก็คือทฤษฎีของสมคบคิดอีก
แปลว่าฮิตเลอร์อยู่บ้านโลตัส
อ๋อ เออบ้านโลตัสอะที่มันปลุกผีอะ
แน่นอน
ไม่ได้แล้วผมบ้านบุ๊บคุยไม่ได้
แล้วก็จะมีบ้าน Serpent อะไอตัวผีอะที่มันเรียกผีได้อะเออที่ใช้โรนินสี่ตัว
ใช่ อืมแต่ผมอยู่บ้านโลตัส
อยู่บ้านโลตัสเหรอ
เออ
แจ็คอยู่บ้านอะไร
บิ๊กซีลาดพร้าวเนี่ย
มาแล้
<laughs> ตับคุณภาพ
ว ตามคุณภาพนั่นแหละก็อย่างที่บอกว่าแต่ละมุมแต่ละเรื่องเนี่ยเราก็จะตีความคำว่าซอมบี้ในมุม
ใช่
ซึ่ง topic ในวันนี้เลยแม่งเป็นคำถามแบบว่าโคตรคลาสสิก
ที่แตกต่างไป ผีดิบเหงือกแดงตาใสวิง
ปิ๊ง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 
เออเป็นคำถามคลาสสิกเลยว่า ถ้าซอมบี้ครองโลกพวกมึงจะทำไงคุยกันในวงเพื่อนตลอด
ซอมบี้ในที่นี้
โดยเฉพาะพวกเด็กผู้ชายเนี่ย
คือซอมบี้ที่กัดแล้วติดเชื้อ
อ่ะขอนิยามก่อนกัดแล้วติดเชื้อ
อ่า
วิ่งได้ไหมวิ่งได้ไหม
เรา
อ่าวิ่งได้
มันจะเฉื่อยก่อนแต่ถ้ามันเจอเหยื่อมันจะ
วิ่ง
วิ่ง
สรุปเป็นซอมบี้ที่วิ่งได้
อ่านึกภาพ
วิ่งแบบไหนดี
นึกภาพ Left 4 Dead ดีกว่า
วิ่งแบบไม่เหนื่อย
Left 4 Dead ไหมซอมบี้แบบนั้นอ่ะ
แบบ World War Z ไม่เอานะไอ้เหี้ยนั่น4x100เลยนะ
โหน่ากลัวอันนั้นน่ากลัว
กูแตกก่อนเลยกูแตกตัวแรกเลย
เอาเป็นวิ่งแบบ Zombieland เนาะ
อ่าจะเอื่อยๆหน่อย
เออ Zombieland ประมาณนั้นนะได้อยู่
พอให้คนสู้ได้
เดินเดินวิ่งวิ่ง
เออพอสู้ได้
อืม
แต่สัญชาตญาณนักล่ามาเต็มเลยนะ
อ่ากัดแล้วติดเชื้ออ่ะ
กัดแล้วติดเชื้อแล้วก็ไม่มีสิ่งมีชีวิตชีวะพิเศษ
เออ
ไม่มี
เอาแค่เป็นคนที่
อ่า
ซอมบี้ดังโอแบบ Zombieland อ่ะ
ตายแล้วฟื้นนะซอมบี้ดัง
อ่า
Zombieland เลย
ได้
เนี่ยคุณก็จะ warp เข้ามาที่อยู่ในเรื่องของไอ ซีรีส์ชื่อดังทาง
Netflix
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 อ่าจะเป็นพวก Daybreak Kingdom
Kingdom
อ่าใช่โหถ้าวิ่งแบบ
เออ
kingdom ก็ไม่ไหวนะน่ากลัวเหลือเกิน
เออ
มันสู้ไม่ได้อ่ะ
เออสู้ไม่ได้
ผมว่า standard ที่เราคิดคือ Zombieland นี่คือค่ากลาง
อ่า
ซอมบี้ในหนังเรื่อง Zombieland คือค่ากลางเลย
ซอมบี้แลนด์เลย เรียวเรียว เรียวไหมวะ
เอออ่ะ
กฎที่หนึ่งห้ามอ้วนเลยเนี่ยนะ
เออ
ภาคแรก
เออ
วันคุณก็จะโดนกินก่อนอ่ะถ้าซอมบี้ครองโลก
อ่ะ ทำไง
คำถามแรกเลยนะ
อ่ะ
ไปซ่อนที่ไหน
โอ้
อืม
ยาก
โอ๊ย
ผมมานึกถึงสเกลซอมบี้
สเกลซอมบี้เป็นไงวะ
มันเป็นหนังเกี่ยวกับ
อ๋อ ลูกเสือปะทะซอมบี้แม่งอย่างฮา
เออ
อ๋อ
เลย
ผมนึกไปถึงนั้นเลยคือ
โอ้ย อ๋อเหรอ
เรื่องมาประมาณว่า
มันเป็นเด็กเฮอร์หมอยอะเนาะ
เออมันเด็กเอาง่ายๆว่าคือมันเป็นเด็กที่อยู่ชมรมลูกเสือ
<laughs>
เออ
ครับ
แต่ตัวเองไม่ได้อยากอยู่หรอกแต่ดันอยู่แล้วแบบเก่งเรื่องลูกเสือมากคือแบบเอาชีวิตรอดเออ
แม่งคือแบบสายสะพายแม่งเข็มกัดเพียบเลย
แล้วอยู่ดีก็มีซอมบี้ใช่ไหมกลายเป็นว่า
อ้าว
เออ
เออเออ
ไอ้พวกเนี้ย กู้โลกได้อะ
อ๋อก็กลายเป็นเด็กที่แบบว่าเอาชีวิตรอด
เออ
เออ
เฮ้ยสนุกสนุกนี่สนุก
ไม่ต้องไปหาดูว่ะ
คือผมมาเลยรู้สึกว่าใช่ผมเลือกที่แอบอะผมว่าแอบไม่ work ว่ะ
อืม
เออ
คุณต้องมีเขาเรียกว่าคุณต้องมีปราการดิ
เออต้องคือ
ที่แรกเลยอ่ะสมมุติว่าคุณแบบเปิดข่าวทีวีคุณเห็นข่าวโกลาหลคุณเห็นไฟไหม้คุณเห็น
สิ่งแรกที่ผมทำนะผมว่าอยู่บ้านผม safe สุด
อ่า
บ้านผมบ้านคุณนะ
เออผมจะปิดทุกอย่างปิดหน้าต่างปิดประตูขังตัวเองไว้ในบ้านเพราะผมเชื่อว่าซอมบี้เปิดประตูไม่เป็น
เออ อ่า อ่า มันเปิดไม่เป็นเปิดมันพังเป็น
ไอเดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆละ
ตูมตาม
ถึงตรงนี้ผมเบรกนิดนึงคือผมถามหน่อย มีไฟฟ้ามีน้ำประปาไหม
อืมถ้าเอาอิงเลยนะมันจะค่อยๆหมดไปเว้ย
อ่ะโอเคค่อยๆหมดไปงั้นเอาเป็นตื่นมาวันแรก
อ่า ยังมีอยู่
วันแรก ยังมีอยู่คุณยังไม่อยู่ไป
เอาเป็นวันแรกที่มีซอมบี้ขึ้นมาแบบ
คุณยังมีอยู่ไปเป็นเดือนอ่ะเพราะว่าโรงไฟฟ้ามันจะยังไม่บึ้มเนาะ
โอเค คุณจะอยู่บ้านคุณ
ก็ยัง อยู่บ้าน
อืม
อืม
แล้วผมว่าถึงจุดจุดหนึ่งผมคงต้องออกจากบ้านอะ
เอาตรงอยู่บ้านไหมเนี่ย
อืม
อยู่ก่อนไงอยู่แต่ว่ามันอยู่ไปตลอดไม่ได้ไง
<laughs> อ๋ออยู่ก่อน อ่า
ก็คือจนกว่าเราจะสามารถรับสภาพแล้ว
ให้แต่ผมคิดอีกอย่างหนึ่งผมว่าโรงเรียนน่าสนใจ
เตรียมตัวพร้อม
ไปอยู่โรงเรียน
ผมดูมาจากในหนังเรื่อง I'm Hero เขาอยู่ดาดฟ้าโรงเรียนกัน
อ๋อแอมเพื่อนหนังญี่ปุ่นเฮ้ยซอมบี้
เออ
ดาดฟ้าโรงเรียน
น่าสนุก
ใช่ใช่
มึงลงไงอ่ะ
ก็คืออยู่มันอยู่ตรงนั้นเว้ยแล้ว
อยู่ที่สูงไง
โอ้
แต่ว่ามันจะมีคนที่ออกไปหาอาหารแล้วก็ขึ้นมาอยู่ดาดฟ้าอยู่ละ
มันก็ต้องตั้งรับนะ
งั้นคุณอยู่คนเดียวไม่ได้คุณจะ
ใช่
จริง
ต้องมี
ผมต้องหาตี้
ก็ต้องมีคุณต้องมีตี้
เป็นทีม
<laughs> เล่นเกมเยอะมึงอ่ะ
<laughs> หาตี้
ต้องหาตี้
เปิด
อ๋อ
ต้องหาตี้
ตี้ก่อน
นี่คือคุณจะอยู่โรงเรียน
ใช่ใช่จะ
อ๋อ
หาที่สูงเข้าไว้เพื่อแบบว่าไม่ให้ซอมบี้
อืม ผมมีความคิดเดียวกับคุณผมเหมือนกันความคิดแรกคืออยู่
มีขึ้นมา
โรงเรียน
ที่สูงแต่ไม่ใช่โรงเรียน
อ่า
ที่ไหน
ผมจะเลือกห้าง
เฮ้ยที่เดียวผมเลย
ทำไมอ่ะ
คือจะเหมาแม่งทั้งหลังเลยแล้วกูจะปิดข้างล่างไว้แล้วกูจะไปอยู่ชั้นบนๆ
ใช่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 
เพราะห้างมีซูเปอร์มาร์เก็ต
เฮ้ยแต่ห้างมันน่ากลัวนะ
มีแอร์มีเตียงมีทุกอย่าง
คือห้างน่ากลัวตรงที่มันกว้าง
เออมันกว้างแล้วเราไม่รู้
แล้วมันควบคุมยาก
แต่เราสามารถอยู่เป็นตี้ได้เว้ยเออ
แต่สิ่งที่แลกมาก็คือคุณจะมีเสบียงที่ค่อนข้างจะอยู่ได้เป็นเดือนของแห้งต่าง
ใช่ อาจจะอยู่ใน Big C Super Center Big C Extra ก็ได้
อืม
ๆอ่านั่นก็ยังได้ก็จะย่อมหน่อย
อันนี้แคบหน่อย เออ
เออแต่โรงเรียนก็มีร้านคุณป้านะ
เป็นความคิดเดียว แล้วคุณป้าก็จะหมดภายใน 2วัน 3วัน
ป้าที่ไหนจะมาทำให้มึงเฮีย
แต่เนี้ยคือคุณต้องมองว่ามันมีโกดังนะเว้ย
เออ
เออ
เออมันมีโกดังเก็บอาหารอยู่ได้เป็นเดือนเป็นปี
คือห้างมันมีสต็อกไง
แต่ว่าในห้างมีซอมบี้นะ
มึงอยู่เลยไปไม่ต้อง <laughs> ไม่ควรอยู่ห้างอ่ะกูสองคนอยู่ห้างอ่ะ
<laughs> เออ มึงอยู่เลยปะก็ตามนั้นผมมองว่าห้างเนี่ยมันค่อนข้างจะครบครัน
หรือถ้าคุณจะเอา safe หน่อยคุณอยู่เซเว่น
โหน่ากลัวเซเว่นอะมีชั้นเดียว
อ้าว
ก็แคบไงผมอยู่ห้างดีกว่า
อ่าใช่ อยู่ห้างอยู่ชั้นบนได้คุณสามารถกั้นชั้นล่าง
อ๋อตกลงมึงจะอยู่ไหนเนี่ย
ผมว่าผมอยู่ห้างดีกว่า
เห็นไหม
มีนอกจากจะมีเสบียงแล้วคุณยังมีอาวุธ
ใช่
อ๋อ
ใช่ไหม
ขวานอะไรอย่างเงี้ยค้อน
มีอะไรต่างๆอืม
ซอมบี้มาก็คว้าตัวโต้ตีเลย
เลื่อยอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่
แล้วที่สำคัญมัน
สัมผัสใหม่แห่งการนอนอีกเว้น
มีแอร์มันมีเตียงมันมีทีวีมันมีดีวีดี
อ่า อ่ะต่อให้ ใช่ต่อให้ไม่มีไฟฟ้าคุณก็ยังสามารถที่จะมี
มันมีหนังเรื่องไอ้นี่ตระกูล of the Dead อะไรก็ตามแล้วต่อด้วย of the Dead Dawn of the Dead
อ่า
Day of the Dead
อ่า
อ่า
อะไรนะ School of the Dead House of the Dead
ฮอปเดทฮอปเดทดังมาก
เออ
House of the Dead เป็นเกมแล้วมีเป็นหนังด้วยคือมันจะมีหนังที่ชื่อว่าอะไรสักอย่างแล้วต่อด้วยคำว่า
เป็นเกม
of the Dead เว้ย
High School of Dead
อืม
เอออันนั้นการ์ตูน High School of the Dead โอ้โหอันนี้ดีมากเลยนะ
เออไม่ได้อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ก็แบบมันมีฉากหนึ่งเขาอยู่ในห้างกันจริงๆเว้ย
อืม
เขาอยู่ในห้างเลย
มันมีเกม Dead Rising
เกิดอะไรก็อยู่
something
อ๋อใช่ใช่
ในห้างเออ
อันนั้นอยู่ในห้าง
เรื่อง
แต่สุดท้ายก็หนีออกนอกห้างเห็นป่ะ
หรืออย่างซี
คือมันต้องเขาเรียกว่ามันต้องมีที่แคมป์เว้ย
ของหมดก็ต้องออกอ่ะเออ นี่พวกมึงจะดิสกูอยู่ได้ไหนเฮีย
อีกอย่างห้างอ่ะมีดาดฟ้าเป็น
หรือ
อ่า
ที่ลานจอดรถดาดฟ้าถูกปะ
เออ
แต่ห้างมันสูงนะ
คุณสามารถที่จะขอความช่วยเหลือจากตรงนั้นได้
แล้วคุณสามารถ sniper ใส่ซอมบี้ได้เออ
อันนี้เล่นเกมเยอะอันนี้เล่นเกมเยอะ
แต่ห้างมันสูงนะ
ไปเอาปืนมาจากไหนก่อน
ในห้างอเมริกามีปืน
ห้างมันสูงมากเลย
เออ
หรืออย่าง
ห้างสูงห้างสูง
ผมเห็นซีรีส์ Daybreak อ่ะก็มีเด็กกลุ่มหนึ่งมันเป็นเรื่องของเด็กที่มีเหลือรอดแต่เด็กวัยรุ่นเว้ยผู้ใหญ่แม่งกลายเป็นซอมบี้หมด
อ่าฮะ
อืม
แล้วมันก็เด็กแม่งก็แบ่งเป็นกลุ่มๆไปแต่แม่งมีเด็กคนหนึ่งแม่งยึดห้างก่อนเลยแล้วแม่งอยู่ได้อย่างสบายอาหารไม่ขาดอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นผมว่าห้างเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับว่าในข้อแรกนะที่ว่า
มันเป็น ใช่ ถูก
อ่า
ซ่อนที่ไหน
จะอยู่ที่ไหนซ่อนที่ไหน อ่ะ
ใน topic ต่อไปที่อยากจะถามก็คือว่า อาวุธ
อืม
โอ
ที่เลือกได้อะคือผมต้องบอกว่า
้ ยากมากเลยอะ
โอ้มี
ประเทศเราอ่ะประเทศเราเนี่ยเข้าถึงปืนได้ยากมาก
มาแชร์เลย
เออ
ถ้าบ้านไม่อยู่แถวสะพานเหล็ก
ไม่ยากนะผมว่าไม่ยากนะเข้าถึงปืนอ่ะเพราะเพิ่งมีข่าวไว้ไม่เหรอ
<laughs> ก็ถ้าบ้านไม่ได้อยู่แถวสะพานเหล็ก
<laughs> เออ
อ่ะแน่นอนว่าอย่างเราเนี่ยไม่ได้ไปอยู่ตรงนั้นอ่ะถ้าสมมติว่าบ้านอยู่ในย่านนั้นนะคุณสามารถ
เออ
สะพานเหล็กก็บีบีกันนะ
วิ่งต รงเข้าร้านปืนเลยมีร้านปืนเยอะมากเพชรสยามอะไรไม่รู้อ่ะ
เออ เออยิงยิงไป
เออ
แต่ว่าเอาจริงๆแล้วคนกว่าน่าจะ90เซนไม่ได้อยู่แถวนั้นไม่ได้อยู่ย่านที่มันมีร้านขายปืนอ่ะเพราะฉะนั้นอาวุธที่คุณจะเลือกหยิบจากรอบๆตัวเลย
อ่า
ไม่ว่าในห้างอ่ะโรงเรียนต่างๆที่พูดมาเลือกอะไร
อืม
ผม นึกถึงขวานสีแดงที่เป็น
ตู้ดับเพลิง
ตู้ดับเพลิง
อ๋อ ถ้าให้ผมเหรอผม
นึกถึงคุณก็มีพีระบาท
อ๋อ
นางเอกใช้ขวานสีแดง
ขวานผมน่าสนใจนะแต่มันหนักผมว่ามันหนักผมขี้เกียจแบกอะ
ยากมากเลยเออมันหนักมันหนักมันหนัก
อืมผมนึกถึงอันนึงคือไอ้เหี้ย มีดเด็กช่างอะ
ดาบแล้วกัน
อ๋อ
ดาบเด็กช่างอะ
ดาบเหลาดาบเหลา
ดาบเหลา
เอออันนั้นก็พอได้อยู่นะ แต่ว่าจามแล้วน่าจะติดเอาดึงออกไม่ได้เหี้ยได้ทีเดียว
แต่ ขวานนี้ใช้ยากสำหรับผมอะเพราะคมมันอยู่ตรงปลายเว้ยแต่
เออ
เออ
ด้ามทั้งหมดมันเป็นด้ามเฉยๆโอ้
จะใช้เรือไฟฟ้าก็หายากนะเว้ย
เป็นผมอ่ะผมจะคลาบปืนตะปู
หายากหายาก โอ้โหเล่นเกมเยอะอีกแล้ว
<laughs> หยอกหยอกหยอก
ปืนตะปูเหรอ
ทำไม่ได้หรอกผมอ่ะผมคง
ไทยประดิษฐ์ได้อยู่
ผมว่าผมจะเอาเป็นไม้หน้าสามว่ะหรือไม่ก็เอาไม้แท่งด้ามกระบองเหล็กอ่ะ
ก็คือเน้นตี
เออเน้นตี
ผมคิดว่าพวกไม้ตระกูลตีอ่ะมันจะได้ไม่ไปปักกับเนื้อไม้เบสบอลก็ได้
เออนั่นก็ดี
คือไม่ได้หวังฆ่าหวัง
หัวแล้วพวกแล้วไปเลยอ่ะ
หนีอ่ะ
ตีขา
คือ
เออเอาหนี
ตีขาให้ขาดให้หักไป
เราสู้ไม่ได้เพื่อจะชนะแต่เราสู้เพื่อจะหนี
ใช่
เออจริง
น่าจะตอบโจทย์ผม
เออเพราะถ้าคุณวันหนึ่งที่ดาบคุณหรือมีดคุณเนี่ยมันทื่อเนี่ย
อืม
เดือดร้อนละฟันไปโจ๊ะติดขึ้นมา
อ่าใช่
แต่เชื่อไหมเว็บแรกผมมาคืออะไร
เอา เออ
ผมคิดจะพกคาตานะจริงๆเลย
เฮ้ยผมก็คิดคาตานะ
โอ้
คือแม่งเนิร์ดจัดเลยแต่แบบรู้สึกว่าไอ้เหี้ยเอ้ย
รถคาตานะเนี่ยหาได้นะหาได้พวกร้านพวกขายหรือว่ารถคงรถเข็นอะไรนะเดินไปเจอก็หยิบมา
เออ เออ ไอ้คาตานะที่แบบรถไอ้ที่ป้าขายมีดอะมีดเจอมีดอะแม่งมีทุกมีดเลย
อืม
ซอมบี้มาปัต
ได้แหละ
กูจะ
โตไซเข้าสิงเงี้ย
เออกูจะพกเป็น7ดาบนินจาเลย
เจ็ดดาบนินจาวะ
คาบดาบเป็นโซโลเลยเนี่ย
เออ
แล้วพวก
ลุยซอมบี้
กัดคอให้
โดน หูขาดก่อนไอ้เหี้ยข้างหลังโดดมางับไป
ไม่แต่มันเนื่องจากมันเป็นอาวุธประชิดอะเนาะ
เออ
มันเดือดร้อน
เออ
คือความเท่แม่งเอาตัวรอดไม่ได้จริงๆว่ะเพราะฉะนั้น
ไม่ได้
ผมว่า
ต้องไม้เบสบอล
ไม่เป็นไร
ผมว่าหยงชุนได้นะหยงชุนน่ะ
จอมเกโบไป
มึงจะโดนกัดแขนขาดก่อนไอ้
มึงจะโยงชุนเสร็จแล้วไป
หยงชุนปัดปัดปากซอมบี้
ยงชุนน่ะ
ปัดปุ๊บแม่งงับเรียบร้อยไอ้เหี้ยกลายเป็นพวก
เอ้ย ไม่ปากไม่น่าจะหนีปากน่าติดอยู่ที่มือ
จันยิบ <laughs>
ดูในทรงแล้วไม่คุณแจ็ค
อ่ อาวุธผ่านไปแล้ว
อ่า ในหัวข้อต่อไปเหรอ
อืม
อืม
ถ้าผมมีคือ
อืม
อาวุธอ่ะที่พักแล้ว
ที่พักอาวุธ
อ่า
อาวุธแล้ว
อืม
อันนี้เป็นข้อโต้เถียงนะคุณคิดว่า
ต่อ
คุณไปคนเดียว กับไปเป็นกลุ่มอันไหน work กว่ากัน
ไปคนเดียว
โห
อู้แต่ไปเป็นกลุ่มมันก็มีข้อดีนะ
พูดยากว่ะ
จริงๆนะเพราะเนี่ยเขาเล่นประเด็นนี้มากในหนังหลายๆเรื่องในซีรีส์หลายๆเรื่อง
เอ้ย อ่าจริงจริงจริง
แต่ถ้าให้เลือกนะผมเลือกคนเดียวว่ะ
Walking Dead ก็เล่นนะประเด็นนี้
เออผมเลือกคนเดียวว่ะต่อคือแบบต่อให้เป็นกลุ่มมันจะมีการช่วยเหลือใช่ไหมแต่ว่าถึงจุดนั้นอ่ะผมมองว่า เรา
ไม่มีเรื่องของการหักหลังกันเว้ย
เออ
ผมมากลัวเรื่องของความสัมพันธ์มากเว้ยในกลุ่มอะ
ทุกคน เอาคนต้องการเอาตัวรอดวะ
ใช่
เรื่องของอาหารอีกอย่างนึง
คือในกลุ่มอะข้อดีของมันคือความร่วมมือแล้วก็
อ่าใช่
งานจะเบาขึ้นเยอะเลยคุณสามารถที่จะแบ่งตำแหน่งได้แบ่งหน้าที่ได้
แล้วคุณจะมีคนระวังหลังซึ่งกันและกัน
ใช่จุดหนึ่งพอคุณรู้สึกว่ามันเป็นทีม
เออ
มันเป็น squad ขึ้นมาแล้วเวลามีเพื่อนคนหนึ่งอะ
อ่า
ติดเชื้อเดือดร้อนแล้ว
อ่าใช่
ที่ก็ต้องตัดสายสัมพันธ์นั้นผมกลัวเรื่องความสัมพันธ์มาก
นั่นแหละเห็นไหมล่ะผมรู้ว่าผมอยู่คนเดียวดีกว่า
อืมผมก็ว่าคนเดียว
ผมว่าผมไปคนเดียวรอดกว่า
คือต่อถ้าผมจะพลาดเป็นซอมบี้แต่ผมก็ว่าผมก็ทำใจได้วะว่าพลาดด้วยตัวเองอะไรเงี้ย
อืม
อืม
แล้วถ้าใน squad เกิดคุณมี buddy ขึ้นมาคุณแม่งแบบร่วมเป็นร่วมตายกันมาผ่านกันมา3-4เมืองอะแล้วเพื่อนคุณติดเชื้อคุณต้องยิงเพื่อนคุณมันก็เป็นเรื่องของความสัมพันธ์อีกปะผมแม่งไม่โอเค
อ่า โหถ้าเป็นผมก็คงแบบ
อืม
ก็ยิงแม่ง
ก็เหนียวเลยอะ
<laughs> รออะไรอะอยากยิงมาตั้งแต่เมืองแรกแล้ว
เฮ้ยแต่หยอกแต่มันยากจริงเพราะว่ามีพอเรามีคนเยอะขึ้นเรื่องก็มากขึ้นนะ
ใช่ ถูก
มันมีความสะดวกสบายเข้ามาก็จริงแต่ว่ามันแลกด้วยหลายๆอย่างว่ะบางอย่างเราตัดสินใจเองไม่ได้ทันทีก็ต้องถามในกลุ่มก่อนอะไรเงี้ย
ก็
แล้วมันก็จะเป็นฉากกดดันเหมือนในหนังไงแบบ
อ่า
มาคน
ว่า
ใช่เ
มากความ
เอ
มาคนมากความ
ออมาคนมากความ
อมาเถียงกันเลยเฮ้ยเอาไงวะอะไรอย่างเงี้ยเออ
เฮ้ยจอร์ดเลี้ยวซ้ายดิ no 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 บ๊อบเราจะเลี้ยวขวาเว้ย
บ๊อบมาอีกแล้วว่ะ
อะไรเงี้ย
เออ
<laughs> นั่นแหละผมก็เลยคิดว่านั่นแหละคนเดียวดีกว่า
เออคนเดียวสบายกว่า
ส่วนตัวนะ
คราวนี้พูดถึงพาหนะจำเป็นไหม
พาหนะจำเป็นครับจำเป็นมาก
ค่อนข้างจำเป็นในยุคสมัยนี้นะผมว่าจักรยานนะไม่ work
ใครจะใช้จักรยานหนีซอมบี้วะ
มึงจะขับฝ่า แล้วก็กดกิ่งอะกิ้ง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 มัน
สเก็ตบอร์ดไหม
ขี่ม้าก็เท่นะผมว่า
โทนี่ฮอค
เอ้ยพูดถึงสเก็ตบอร์ด Daybreak อะพระเอกมันใช้สเก็ตบอร์ดเลย จริงๆแม่งเสียบคาตานะข้างหลังแล้วก็ใช้สเก็ตบอร์ดไถไปตามเมือง
หนังไง <laughs> ตัวจริงก็คือ10 เมตรอะกูให้แค่นั้นแล้วไม่เกิน
หูขาด
เออ แล้วพวกกระชากล่วงแดกยับ
มอไซค์ก็ไม่ work นะ
มอไซค์เหรอ
แบบที่อลิสทำใน Resident Evil อะไรเงี้ย
ถ้าคุณไม่ได้เป็นวาเลนติโนลอสซี่อ่ะ
หรือถ้าคุณไม่ใช่ลีออนเหมือนในเกม
เออ
เออ
อะมอไซค์ก็ไม่ work
เอาจริงถ้าพูดถึงลีออนขับอะไรก็ไม่ดีมันอะลีออนอะ
ลีออนเดินยังล้มเลยเวนลีออนไม่ควรจะคู่ควรพนักยาน
เออขับอะไร
ผมมีอันหนึ่งเว้ย
พาหนะใด
อ่ะคุณว่าอะไร
แม่งได้ผลมาผมเห็นมาแล้วจากเกมเกมหนึ่ง
อะไร
หรือ
รถเข็นห้างไง Dead Rising อะแม่งเข็น
โอ้
รถไอ้นั้นไม่ใช่รถเข็นห้างธรรมดาแม่งติดอาวุธ
แมงโมมาแล้ว
รถเข็นห้างติดอาวุธ แม่งโมมาแล้ว
แม่งโดนแบบ
เฮ้ยแต่ผมว่ารถ
มีกงมีแก๊ส
อย่างนี้นะรถบรรทุกก็ได้เปรียบเด
รถบรรทุกได้เปรียบรถหุ้มเกราะทหารอะไรเงี้ย
เออ
เป็นฮัมวี่
เอาจริงนะผมว่าแค่พวกเชฟโรเล็กอะไรนี้ก็ได้เปรียบเยอะแล้วนะ
ไปหาจากไหนเนี่ย
ชนกวาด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 ไปอะ
เอาจริงนอกจากห้างแล้วโชว์รูมก็เป็นอะไรที่น่าสนใจ
เออ
พวกรถ test drive อ่ะมึงเอามาก่อน
อ๋อ นี่เลยเดินไปเอาศอกตีกระจกเป้ง
กระจกแตก
ศอก ศอก
ศอกแตก
ศอกแตก
เคยดูในหนังไงในหนังแม่งเอาศอกตีกระจก
โป๊ก
เออทีเดียวอยู่อะ
อันนี้เขาดังเพลงนี่ดังปุ๊กปุ๊ก
เขียวเลยกระจกเขียวเลย
แล้วก็เปิด สะเดาะต่อสายไฟต่อวงจรตรงแล้วก็ขับรถออกไป
ว่าตายตรงนั้นแหละจริง
มึงเดินไปหากุญแจในโชว์รูมง่ายกว่าไหมไอ้เหี้ยหลัง
ไม่เท่
test drive ใน test drive
เคาน์เตอร์เอามือเอื้อมมาเจอแล้วไอ้
ล้วงไป
ไม่เท่ไม่เท่
เหี้ย กดมาปุ๊บปุ๊บคันไหนดังก็เอาคันนั้น
เออ
ก็คือสรุปแล้วก็คือว่า ยานพาหนะที่ดีที่สุดก็คือรถยนต์
อ่า
อยู่ดี
ทำไมวะทำไมเราขับเครื่องบินไม่ได้หรอวะ
ก็ขับไม่เป็นไง
ขับฮอขับเครื่องบินไม่ได้นะเว้ย
ผมว่าเรา
เว้นแต่พ่อมึงจะสอนให้ที่ฮาวาย
<laughs> พ่อจะสอนให้ที่ฮาวาย ไอ้นั่นก็ขับได้ทุกอย่างเลย
เออขับแม่งขับได้ขับเป็นทุกอย่าง
เรือฮอเครื่องบินโอ้เก่งเหลือเกิน
skill ฮาวาย
ถ้าเป็นแบบนี้นะเว้ยคนนั้นไม่ใช่คนที่รอด
แล้ว รอด
เพราะแม่งขับได้ทุกอย่าง
เออ
ยิงปืนก็ยิงได้
พูดถึงคนที่รอดคุณคิดว่าคนที่ทำอาชีพไหนจะมีโอกาสรอดที่สุด
อาชีพที่มีอาวุธอยู่กับตัว
โอ้
ทหาร
ทหารน่าจะรอดเพราะมันเขาอาจจะ ยิงทุกคนทิ้งหมด
อ๋อเหรอ
คนที่เป็นซอมบี้นะคนที่เป็นซอมบี้
อ๋อ
อ๋อ
โอ้เสี่ยงภัยจังเลยเนี่ยโอ้เสี่ยงภัย
เออ เออคุณคิดว่าเวลานั้นทหารจะออกมาไหม
เอาคำตอบแบบไหนอ่ะ <laughs> มีเขาต้องออกมาดิเขาต้องออกมาปกป้อง
หมายถึงตอนที่มีซอมบี้อ่ะ <laughs> หมายถึงตอนที่มีซอมบี้ทหารจะออกมาไหม เออ
ต้องออกต้องออกต้องออก
ประชาชนเออยิงประชาชนเอ้ยไม่ใช่
ออกมาปกป้องประชาชน อ๋อ <laughs> ซอมบี้
ยิงประชาชนที่เป็นซอมบี้แล้ว
อ๋อ
พิกัดที่เดิมนะครับผม <laughs> ลาดกระบัง
<laughs> แต่ผมเชื่อว่าถึงเวลานั้นทหารก็ต้องปกป้องประชาชนแหละ
อืม
เขาจะเอาปืนมายิง
ผมว่าอาชีพที่มีอาวุธอยู่กับตัวตำรวจทหารเนี่ยมันเปอร์เซ็นต์รอดสูงเขามีคลังแสงมีอะไรเนาะ
คือด้วยความว่าที่ตอนเนี้ยขนาดสถานการณ์ที่เราอัดกันเนี่ยตอนนี้ไวรัสโควิด ระบาด
โบโลนาไวรัส
ใช่ใช่
โคโรนา
อ๋อโคโรนา
คือแบบ ผมคิดว่าแม่งอาจจะพัฒนาเป็น
คุณ ก็จริงอันนี้จริง
ผมเคยดูผมเคยเล่นเกมนะเกมทำได้ ผมว่าชีวิตจริงก็ทำได้
แพร่เชื้อนะ
แพร่เชื้อแล้วก็เปลี่ยนร่าง
คือเอาจริงเราไม่ได้เจอซอมบี้ที่เป็นรูปธรรมแต่เราเจอซอมบี้ในคราบของไวรัสที่มาในอากาศ
โอเคซอมบี้ที่เราพูดถึงเนี่ยมันคือโรคติดต่อ
แล้ว ใช่ใช่แล้ว
โรคติดต่อและการแพร่เชื้อ
ซอมบี้อ่ะมันไม่สามารถรักษาหายได้โควิดก็เหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วแบบคุณคิดว่าเฮ้ยถ้าสมมติเป็นซอมบี้ถ้าในโลกยุคที่มีซอมบี้นะแม่ง ไวรัสล่ะวัคซีนล่ะ
แต่ใน Warm Body อ่ะ
วัคซีนนี่สำคัญ
ความรักรักษาซอมบี้ได้นะ
มึงลองเอาความรักไป
จำได้ว่าพันธมิตรภาคพระเอกยังรอเลย
ดูไป เอาความรักไปอบกอดคนติดเชื้อสิโอ๊ต
<laughs> หมายถึงตอนที่มีซอมบี้ทหารจะออกมาไหมเออ
มีเขาต้องออกมาดิเขาต้องออกมาปกป้องประชาชน
ต้องออกต้องออกต้องออก
ออกมาปกป้องประชาชนอ๋อ <laughs> ซอมบี้อ๋อ
เออยิงประชาชนเอ้ยไม่ใช่ยิงประชาชนที่เป็นซอมบี้แล้ว <laughs> แต่ผมเชื่อว่าถึงเวลานั้นทหารก็ต้องปกป้องประชาชนแหละ
พิกัดที่เดิมนะครับผม <laughs> ลาดกระบัง
อืม
เขาจะเอาปืนมายิง
ผมว่าอาชีพที่มีอาวุธอยู่กับตัวตำรวจทหารเนี่ยมันเปอร์เซ็นต์รอดสูงเขามีคลังแสงมีอะไรเนาะ
คือด้วยความว่าที่ตอนเนี้ยขนาดสถานการณ์ที่เราอัดกันเนี่ยตอนนี้ไวรัสโควิด ระบาดใช่ใช่
โบโลนาไวรัสอ๋อ
โคโรนา
คือแบบผมคิดว่าแม่งอาจจะพัฒนาเป็น
โคโรนาผมเคยดูผมเคยเล่นเกมนะเกมทำได้
คุณ ก็จริงอันนี้จริงแพร่เชื้อนะ
ผมว่าชีวิตจริงก็ทำได้แพร่เชื้อแล้วก็เปลี่ยนร่าง
คือเอาจริงเราไม่ได้เจอซอมบี้ที่เป็นรูปธรรมแต่เราเจอซอมบี้ในคราบของไวรัสที่มาในอากาศแล้วใช่ใช่แล้วซอมบี้อ่ะมันไม่สามารถรักษาหายได้โควิดก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วแบบคุณคิดว่าเฮ้ยถ้าสมมติเป็นซอมบี้ถ้าในโลกยุคที่มีซอมบี้นะแม่ง
โอเคซอมบี้ที่เราพูดถึงเนี่ยมันคือโรคติดต่อโรคติดต่อและการแพร่เชื้ออืม
ไวรัสล่ะวัคซีนล่ะ
แต่ใน Warm Body อ่ะความรักรักษาซอมบี้ได้นะ
วัคซีนนี่สำคัญมึงลองเอาความรักไปดูไปเอาความรักไปอบกอดคนติดเชื้อสิโอ๊ต
จำได้ว่าพันธมิตรภาคพระเอกยังรอเลย <laughs> หมายถึงตอนที่มีซอมบี้ทหารจะออกมาไหมเออ
มีเขาต้องออกมาดิเขาต้องออกมาปกป้องประชาชน
ต้องออกต้องออกต้องออก
ออกมาปกป้องประชาชนอ๋อ <laughs> ซอมบี้อ๋อ
เออยิงประชาชนเอ้ยไม่ใช่ยิงประชาชนที่เป็นซอมบี้แล้ว <laughs> แต่ผมเชื่อว่าถึงเวลานั้นทหารก็ต้องปกป้องประชาชนแหละ
พิกัดที่เดิมนะครับผม <laughs> ลาดกระบัง
อืม
เขาจะเอาปืนมายิง
ผมว่าอาชีพที่มีอาวุธอยู่กับตัวตำรวจทหารเนี่ยมันเปอร์เซ็นต์รอดสูงเขามีคลังแสงมีอะไรเนาะ
คือด้วยความว่าที่ตอนเนี้ยขนาดสถานการณ์ที่เราอัดกันเนี่ยตอนนี้ไวรัสโควิด ระบาดใช่ใช่
โบโลนาไวรัสอ๋อ
โคโรนา
คือแบบผมคิดว่าแม่งอาจจะพัฒนาเป็น
โคโรนาผมเคยดูผมเคยเล่นเกมนะเกมทำได้
คุณ ก็จริงอันนี้จริงแพร่เชื้อนะ
ผมว่าชีวิตจริงก็ทำได้แพร่เชื้อแล้วก็เปลี่ยนร่าง
คือเอาจริงเราไม่ได้เจอซอมบี้ที่เป็นรูปธรรมแต่เราเจอซอมบี้ในคราบของไวรัสที่มาในอากาศแล้วใช่ใช่แล้วซอมบี้อ่ะมันไม่สามารถรักษาหายได้โควิดก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วแบบคุณคิดว่าเฮ้ยถ้าสมมติเป็นซอมบี้ถ้าในโลกยุคที่มีซอมบี้นะแม่ง
โอเคซอมบี้ที่เราพูดถึงเนี่ยมันคือโรคติดต่อโรคติดต่อและการแพร่เชื้ออืม
ไวรัสล่ะวัคซีนล่ะ
แต่ใน Warm Body อ่ะความรักรักษาซอมบี้ได้นะ
วัคซีนนี่สำคัญมึงลองเอาความรักไปดูไปเอาความรักไปอบกอดคนติดเชื้อสิโอ๊ต
จำได้ว่าพันธมิตรภาคพระเอกยังรอเลย
<laughs>
<laughs> สักพักโอ๊ตจามกูยิงเลยนะ
หาย
จามปุ๊บกูหยิบ11 ออกมาจากกระเป๋ากูยิงเลยนะ
แม่งงับคอ
ปังตัดสายสัมพันธ์ยังไงได้ ก็ตามนั้นแหละ
ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดนะแบบมันก็จะเป็นคำถามที่แบบเฮ้ยมันดูน่าสนุกฮะแต่
ใช่
ผมว่า
ถ้า
ลูกเสือจะเอาตัวรอดได้ลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่อะ น่าจะรู้วิธีเอาตัวรอด
รุ่นเล็กไม่ได้นะ
ต้องเป็นรุ่นใหญ่นะ
ลูกเสือสำรองนี่ไม่รอดนะ
รุ่นใหญ่
เออ
ไม่ได้รุ่นสำรองไม่ได้
ที่ติดป้ายมองไกลผมว่าเขารอด
เพราะอะไรวะ
เขาเป็นรุ่นใหญ่แล้วเขาจะมองไกล
เขา
เออ
มองไกลเขามีไม้พลองสีขาว
ผมว่าเขารอด
ลูกเสือผู้แดงผู้เขียวอะไรพวกนี้นะ
เออเวลาซอมบี้มาเอาไอ้สามง่ามแยงไว้
ยังจมูกซอมบี้เหรอ
เออ เขาจะคนที่แบบว่าก่อไฟก็ได้
อ่า
มัดเงื่อนก็ได้ทำได้ทุกอย่างอ่ะเออล่าสัตว์
ได้ ล่าสัตว์
เมา
ได้
ต่างๆใช่
คลีล่าสัตว์นะ
เออ
เมาฟรี
ก
ผมว่าเขาทำได้
็ มันดูสนุกนะเวลาคุยกันอย่างเงี้ย
ใช่
อืม
แต่มึงลองเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในนั้นดิ
ผมว่าเอาจริงป่ะถ้ามันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมามันเครียดเครียดหนักมากอะ
ไอ้เหี้ยแม่งไม่หนุกเลย มันไม่หนุกเลย
เครียดหนักมาก
มันจะมีสิ่งบันเทิงบางอย่างคือคุณคลองห้างคุณได้เล่นเพย์สี่
โอ้โห จังหวะนั้นมึงจะเล่นเหรอจังหวะนั้นคือต้องหาอะไรกินก่อนแหละ
โหแต่ว่า
ตุนเสบียง
คุณคิดดูคุณจะไปกินแซลมอนในซูเปอร์มาร์เก็ตเท่าไหร่ก็ได้
ก็ถ้ามันไม่เสียก่อน
เออ
เออ
คุณอยากกินนิวเทลล่าแพงนะ
ไอ้กูรู้แล้วกูจะตายเพราะอ้วน ถ้าเป็นไขมันอุดตันตายเพราะกินยับ
แต่ว่าผมว่าถ้าอยู่ห้างต่อไปอ่ะมันต้องมีวันหนึ่งที่ซอมบี้พังเข้ามาได้ดิ
คุณจะต้องมีจุดหมายปลายทาง
มึง ไม่ทำคอกดีดีกว่านะแบบมึงเอาเก้าอี้มากั้น
ซอมบี้อาจจะมีวิวัฒนาการก็ได้
โซ่ วิทยาการแบบดิจิมอนอย่างเงี้ยเหรอ
พูดได้
พูดได้
ฉันมาแล้วอะไรเงี้ยฉันมาแล้วฉันจะกินนาย
มันคงไม่บอกมึงไงเหี้ย
ถ้ายึดห้างนะแล้วมีปืนนะกูยิงคนแรกโอ๊ตต่อให้มึงไม่กลายเป็นซอมบี้กูก็ยิงมึง
ผมระมัดระวังตัวไงเผื่อมองในอนาคตได้ว่าซอมบี้มันกลายพันธุ์แล้วไง
เอา
เริ่มฉลาด
อืม
ก็ตามนั้น ยังไงเนี่ยอยากเอาจริงเรื่องนี้เป็นเรื่องเพ้อฝันมากเลยนะ
เพ้อฝัน
แต่มั่นใจค่อนข้างมั่นใจว่าเด็กผู้ชายต้องคุยกัน
คือมันคุยเอาสนุกได้เลยแต่อย่าให้มันมีจริงดีกว่า
มีจริงดีกว่า
คือเอาแค่ไวรัสที่เป็นโควิดอย่างเงี้ยที่เป็นไวรัสในอากาศเนี่ยมันก็น่ากลัวพอแล้วเว้ย
มันอาจจะมีจริงก็ได้ในอนาคตนะเว้ยเพื่อน
เออ ยังไงก็ตาม
ทฤษฎีสมคบคิดอะเกี่ยวกับซอมบี้ ฉันว่ามันต้องมี
มึงดูการ์ตูนเยอะไปแล้วไอ้เหี้ย
สำคัญซะยิ่งกว่าการเอาชีวิตรอดคืออะไรโอ๊ต
คือการมีชีวิตต่อไป
ไม่ไอ้เหี้ยเอามา
ไม่ใช่
เขาปูมาขนาดเนี้ย
สำคัญซะยิ่งกว่าการมีชีวิตรอดนั่นก็คือการมียอด Subscribe ที่ดี
อ๋อนึกว่ายังอินกับซอมบี้อยู่ไง
เออ
ยอดติดตามแล้วก็กำลังใจ
เฮีย
อืม
รีบไลค์นะ
ถ้าเกิดเราสามารถที่จะเอาอะไรสักอย่างเนี่ยพกติดตัวไปได้เนี่ยนอกจากจะเอาอาวุธเอาอาหารติดตัวแล้วเนี่ยผมขอพกยอดไลค์ด้วย
อืม ใช่ผมขอพวกคุณไปด้วย
สำคัญชีวิตผมมากจริงเพราะฉะนั้นพูดขนาดนี้แล้วกดติดตามให้ด้วยครับผมสำหรับช่องทางนะฮะทาง YouTube
Youtube ก็ Nerd Talker TV
Nerd Talker TV เช่นกันครับผม
ครับผมมี
Spotify
และ
ฟังใจ
Nerd Talker
ครับผม Pillow Cat เหล่านี้คือ
พิลโลแคส เนี่ย
ช่องทางที่สามารถที่จะรับฟังได้
เป็น ใช่
ยิ่งไปกว่านั้นคุณจะสามารถที่จะติดตาม
ช่องทางประชาสัมพันธ์ของเรา
นั่นก็คือ
อืม
Instagram นะครับกับ Facebook ในชื่อเดียวกัน Nerd Talker นะฮะ
ใช่แล้ว
แล้วซึ่งใน 2 ช่องทางเนี่ยเราก็จะมีการตัดไฮไลท์เป็น teaser เป็นไฮไลท์สำหรับเทปที่กำลังจะ
โอ้
on air
ไฮไลท์สั้นๆแล้วก็ที่สำคัญมีซับไตเติลด้วย
อ่า
สำหรับใครที่แบบว่าอยู่บนรถไฟฟ้าอยู่บนรถเมล์
ยืนรถไฟฟ้า คือยืนอ่านได้เลยอ่ะยืนอ่านก็ขำ
เอาจริงโอเคนะผมว่า
นาทีครึ่ง
นาทีครึ่งชิว
สั้นๆ
ใครใส่หูฟังอ่ะเล่นมาเจอมันก็เล่นแล้วมันก็เล่นอัตโนมัติแล้วหยุดฟังซะหน่อยอะไรเงี้ย
ก็ ฝากติดตามนะครับทุกๆช่องทางที่พูดมาใช้ชื่อเดียวกันหมด Nerd Talker นะฮะ
ๆ Nerd Talker
search ยังไงก็เจอครับผม
ใช่แล้ว
ยังไงก็เจอไม่มีใครบ้าใช้ชื่อนี้แล้ว
แน่นอน นะฮะยังไงก็ตามคุณโอ๊ต ขอสักเล็กน้อยฝากให้คนฟังหน่อยมะ
โหฝากคนฟังเอาจริงผมพูดตรงว่าผมไม่ได้คิดมานะ
อ่า
แต่ผมจะบอก
โยนมาแล้วอ่ะนะ
โยนมาแล้วก็ต้องเอาแหละ
ไว้ว่า เรื่องที่ผมจะฝากไว้เนี่ยมาจากหนังสือเล่มหนึ่ง
อืม
ครับ
ของดร.จอห์นดาร์วิน
เฮ้ย
เขามีตัวตนจริงป่าวะกูพูดไปเนี่ย
มีชาวดาวินอย่างมี
<laughs> มึงพูดมาต้องมีแล้วล่ะ
อ่านั่นแหละจอห์นดาร์วินนะไม่ใช่
ชาวดาวินก็ได้อ่ะ
จอห์นดาร์วินบอกไว้ว่า ถึงซอมบี้ไม่มีหัวใจแต่ถ้าเธอไร้เยื่อใยอ่ะเราก็เป็นซอมบี้เหมือนกันนะ
What? What the